จะเติบทำไมคนทั่วไปไม่อยากทำธุรกิจเครือข่าย วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่ละเอียดอ่อน และมักจะถูกเข้าใจผิดเกี่ยวกับปัญหาที่ทำให้คนจำนวนมากรู้สึกไม่อยากทำธุรกิจเครือข่าย หรือ Network Marketing แม้ว่าอุตสาหกรรมนี้จะเติบโตอย่างมหาศาล แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีภาพลักษณ์บางอย่างที่ทำให้ผู้คนถอยห่าง มาดูกันว่าปัญหาเหล่านั้นคืออะไร ปัญหาที่คนทั่วไปไม่อยากทำธุรกิจเครือข่าย มีหลายสาเหตุที่ทำให้ธุรกิจเครือข่ายถูกมองในแง่ลบ และนี่คือ 5 ปัญหาหลักที่เรามักได้ยินบ่อยที่สุด 1. การตื้อ ง้อ ขอขาย เน้นแต่เรื่องเงิน นี่คือปัญหาอันดับต้นๆที่คนส่วนใหญ่เจอ คือการถูกตื้อจากผู้แนะนำที่เน้นแต่การชวนคนเข้าร่วม โดยไม่สนใจความต้องการของอีกฝ่าย หรือมุ่งแต่จะพูดถึงผลตอบแทนมหาศาล จนลืมพูดถึงคุณค่าของสินค้าและบริการจริง ๆทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจและรบกวน 2. ภาพลักษณ์ที่ไม่ดี แชร์ลูกโซ่ มันนี่เกม ปัญหานี้ร้ายแรงที่สุดเพราะธุรกิจเครือข่ายที่ดี มักถูกเหมารวมกับแชร์ลูกโซ่ที่ผิดกฎหมาย ที่เน้นการระดมเงินโดยไม่มีสินค้าหรือบริการจริง และผลตอบแทนมาจากค่าหัวคนใหม่ที่เข้ามาเท่านั้นทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจ และหวาดกลัวการถูกหลอกลวง 3. การตลาดแบบเก่า hard sell และความเข้าใจผิดในตัวสินค้า ผู้แนะนำบางคนยังใช้การตลาดแบบยัดเยียด หรือ hard sell ที่พยายามบังคับให้ซื้อ หรือใช้การโอ้อวดสรรพคุณสินค้าเกินจริงทำให้ผู้บริโภครู้สึกถูกกดดัน และไม่เชื่อถือในคุณภาพของสินค้าหรือบริการที่แท้จริง 4. ความล้มเหลวส่วนบุคคล และคำพูดเชิงลบ หลายคนเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเคยลองทำแล้วไม่สำเร็จ หรือรู้จักคนที่ทำแล้วล้มเหลวทำให้เกิดความรู้สึกว่าธุรกิจนี้ทำยากไม่น่าจะทำได้จริง และมักจะมีการส่งต่อประสบการณ์เชิงลบสู่คนรอบข้าง 5. การอบรมที่เน้นแต่การสร้างแรงจูงใจ แต่ขาดทักษะที่ใช้ได้จริง
บางครั้งการฝึกอบรมในธุรกิจเครือข่าย มุ่งเน้นไปที่การสร้างไฟและแรงจูงใจมากเกินไป แต่กลับขาดการสอนทักษะที่สำคัญและใช้ได้จริงในการทำธุรกิจ เช่นการนำเสนออย่างมืออาชีพ การสร้างความสัมพันธ์ การจัดการการเงิน หรือการใช้เครื่องมือการตลาดดิจิทัล
ธุรกิจเครือข่ายคือโมเดลที่ทรงพลัง และมีศักยภาพมหาศาล หากเราทุกคนร่วมกันสร้างสรรค์มันด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง ด้วยจริยธรรม และการเน้นการให้คุณค่า จะทำให้ธุรกิจนี้ได้รับการยอมรับและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น